เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดารายได้เข้ามาจำนวนมากโดยมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการเงินเงินทองตามที่คุณคาดหวังเอาไว้อย่างแน่นอนเรื่องของการงานการงานของคุณโดยภาพรวมถือว่าดีมากงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่ใจปรารถนาทุกอย่างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มาทำให้เคืองใจกันบ้างในช่วงนี้ส่วนคนโสดยังไร้รักเพราะไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้ใครสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินฐานะการเงินของคุณมั่นคงดีมากแต่มีรายจ่ายเริ่มเข้ามาแล้วบางทีไม่คิดว่าจะต้องจ่ายก็กลับต้องจ่ายแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของการงานการงานของคุณเตรียมตัวรับข่าวดีเอาไว้ได้เลยการงานของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นความก้าวหน้าจะเริ่มมาแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักมีเกณฑ์วางแผนอนาคตครอบครัวไปด้วยกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนดีแต่ความรักครั้งนี้ต้องใช้เวลาพิสูจน์ใจกันมากสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินมีเกณฑ์รับทรัพย์จนนิ้วล็อกเลยทีเดียวรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางหากแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนระยะยาวก็จะทำให้ฐานะของคุณมั่นคงมากอีกระดับเรื่องของการงานการงานเข้าสู่โหมดขาขึ้นคุณทำงานได้มีโอกาสได้รับงานใหม่ตามที่คุณมอบหมายเอาไว้และจะได้สำเร็จดังใจหมายเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์เหินห่างเรื่องของงานหากปล่อยไว้นานๆจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คนโสดยังไม่มีจังหวะที่ดีในเรื่องของความรักต้องรออีกสักพักสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินโดยภาพรวมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากคุณมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์จากความพยายามของคุณเองทั้งนั้นเรื่องของการงานการงานจะประสบความสำเร็จแบบจัดเต็มครบทุกด้านไม่ว่าจะการทำงานแนวไหนก็ตามแบบฉุดไม่อยู่เลยทีเดียวแม้ว่างานยากก็ไม่หวั่นเพราะคุณทำได้ทุกอย่างเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักทั้งรักทั้งผูกพันความรักมีความเข้าใจกันมากส่วนคนโสดไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับใครเลยในตอนนี้เพราะมัวทำแต่งานสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินดวงการเงินของคุณถือว่าดีมากข่าวดีเรื่องเงินกำลังจะมายิ่งขยันยิ่งลุยหรือลงทุนจะมีโอกาสได้ผลตอบแทนดีมากเรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแต่ตอนนี้ดวงของคุณงานยิ่งเยอะจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบมากมายทำให้คุณเหนื่อยบ้างแต่ผลลัพธ์ดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเข้าใจและรักกันดีมากแบบคนอื่นไม่สามารถมาแทรกกลางได้เลย ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่ตรงใจคุณมากๆทำให้หัวใจของคุณละลายไปเลยทีเดียวสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้หาเงินได้จำนวนมากมีรายได้เข้ามาแบบไม่ขาดมือและที่สำคัญคุณจะได้ลาภจากผลงานของคุณอีกด้วยเรื่องของการงานแต้มบุญของคุณทำงานแล้วภาระงานทั้งหลายที่คุณทำอยู่จะสำเร็จเป็นอย่างดีขอแนะนำให้คุณเตรียมตัวไว้โปรเจกต์ใหม่จะเข้ามาอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักต้องตัดสินใจร่วมกันแต่ดันความเห็นไม่ตรงกันเลยทำให้ขัดแย้งกันบ้างส่วนคนโสดเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ได้เลยตอนนี้ มีโอกาสได้แต่งงานและสร้างเนื้อสร้างตัวสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินรายได้เข้ามามากมายมหาศาลขอแนะนำให้คุณเก็บเงินและออมไว้บ้างเพื่อใช้จ่ายในอนาคตโดยภาพรวมถือว่าดีแม้ว่าจะเหนื่อยเรื่องคนสักเล็กน้อยแต่คุณก็สามารถหาวิธีรับมือกับปัญหาได้เป็นอย่างดีเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรัก คอยเคียงข้างให้กำลังใจกันและกันเสมอในยามเหน็ดเหนื่อยส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ดีคนที่คุณถูกใจจนเกิดความรักดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ